สวัสดีครับ ผมนายปิยวุฒิประคองบุตร พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ สังกัดกลุ่มช่วยงานตุลาการ สำนักงานศาลปกครองระยองครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้ออุทาหรณ์คดีปกครอง ในคดีพิพาทเกี่ยวกับ การกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งครับ ในเบื้องต้นผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับคดีพิพาทประเภทนี้ให้ทางท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบแล้วก็เข้าใจนะครับ ในส่วนคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากการ ออกคำสั่ง หรือคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ อันเกิดจากคำสั่งทางปกครอง หรือคำสั่งอื่น เป็นคดีพิพาทที่อยู่ในอำนาจการพิจารณาพิพากษาของศาลปกครอง ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองครับ โดยคดีประเภทนี้มีมูลเหตุแห่งการฟ้องคดีมาจากกรณีที่หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้มีการออกคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งทางปกครอง หรือคำสั่งอื่นใดไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และคำสั่งนั้นมีผลกระทบ ต่อสิทธิของบุคคล โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นเหตุให้บุคคลเหล่านั้นได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินครับ โดยผมขออนุญาตยกตัวอย่างในเบื้องต้นให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่าคดีพิพาทประเภทนี้มีลักษณะอย่างไร เช่น กรณีที่ผู้บังคับบัญชามีคำสั่งลงโทษไล่เจ้าหน้าที่ออกจากราชการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ผู้นั้นได้รับความเสียหายจากการที่ต้องสูญเสียสิทธิ์บางประการในการรับราชการหรือการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐครับ หรือกรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น มีคำสั่งให้เจ้าของอาคารหรือถอนอาคารโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เป็นเหตุให้เจ้าของอาคารได้รับความเสียหายจากการที่ต้องสูญเสียประโยชน์ในการใช้งานอาคารดังกล่าว หรือกรณีที่เจ้าพนักงานที่ดิน มีคำสั่งเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน เป็นเหตุให้ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินดังกล่าวได้รับความเสียหายจากการที่ไม่สามารถที่จะใช้สิทธิ์ของตน ได้อย่างที่ พึงมีพึงได้ครับ โดยหากมองโดยทั่วไปแล้ว อาจทำให้เข้าใจได้ว่าคดีพิพาทเกี่ยวกับ การกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง อนุสามนี้ และคดีพิพาทเกี่ยวกับ การออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา เก้า วรรคหนึ่ง อนุหนึ่ง เป็นคดีพิพาทประเภทเดียวกัน แต่เนื่องจาก คดีทั้งสองประเภทนี้อาจมีเหตุมาจากกรณีที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้มีการออกคำสั่ง ทางปกครองหรือคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันครับ แต่ในทางกฎหมายแล้วคดีพิพาททั้งสองประเภทนี้อาจมีความแตกต่างกันในส่วนทั้งเนื้อหา และในส่วนของเงื่อนไขการฟ้องคดีครับ ดังนั้นเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างคดีพิพาท อันเกิดจากการกระทำละเมิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่ง อนุสามและคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่ง ผมจึงขออนุญาตเล่าตัวอย่างคดีให้ทุกท่าน ได้ฟังดังนี้นะครับ คดีแรกนี้เป็นกรณีที่ผู้ฟ้องคดีดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่ง ปรากฏว่าต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งดังกล่าวตามการชี้มูลของคณะกรรมการปปช ซึ่งผู้ฟ้องคดีเห็นว่าคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีนั้นเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวของผู้ว่าราชการจังหวัดครับ ซึ่งคดีนี้ศาลปกครองพิจารณาแล้วเห็นว่าคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่ง เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลจึงมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวครับ จากข้อเท็จจริง คดีตัวอย่างที่หนึ่งนี้จะเห็นได้ว่า คดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยมีคำขอให้ศาลเพิกถอนดังกล่าวคำสั่งดังกล่าวเท่านั้นครับ แต่ผู้ฟ้องคดีไม่ได้มีการกล่าวอ้างถึงความเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับจากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดออกคำสั่งพิพาทดังกล่าว และผู้ฟ้องคดีไม่ได้มีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดี ทำให้คดีนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับ การที่การออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งครับไม่ใช่คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามครับ ลำดับต่อไปเป็นตัวอย่างคดีคดีที่สองนะครับ คดีนี้ผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งตำแหน่งรองอธิรองคณบดีคณะนิติศาสตร์ครับ ต่อมาปรากฏว่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยได้มีคำสั่งปลดผู้ฟ้องคดีออกจากตำแหน่งดังกล่าว ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยมีคำสั่งปลดผู้ฟ้องคดีออกจากตำแหน่ง รองคณบดีนั้นเป็นการกระทำหรือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย ต่อชื่อเสียงจากการที่อธิการบดีมีคำสั่งดังกล่าว ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครอง โดยมีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษา ให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ ซึ่งคดีนี้ศาลได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการที่อธิการบดีมหาวิทยาลัย มีคำสั่งให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งคณบดีนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายครับ ศาลจึงมีคำพิพากษาให้มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองต้นสังกัดของอธิการบดีมหาวิทยาลัยชดใช้เงินค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ จากข้อเท็จจริงในคดีนี้จะเห็นได้ว่าคดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าการที่ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมีคำสั่งปลดผู้ฟ้องคดีออกจากตำแหน่ง รองรองคณบดีไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยมีคำขอให้ หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดี โดยไม่ได้มีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเพิกถอน คำสั่งที่ให้ผู้ฟ้องคดีพ้นจากตำแหน่งดังกล่าว ดังนั้นคดี พิพาท ตามกรณีตัวอย่างที่สองนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่ง อนุสามไม่ใช่คดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างกรณีที่สามนะครับ ตัวอย่างกรณีที่สามในคดีนี้ ผู้ฟ้องคดีเป็นข้าราชการตำรวจครับ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้กำกับการกองกำกับการ แห่งหนึ่งสังกัดกองบัญชาการตำรวจสันติบาลครับ ต่อมาปรากฏว่าผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลได้มีคำสั่งถอนชื่อผู้ฟ้องคดีออกจากการเป็นผู้กำกับ และแต่งตั้งให้บุคคลอื่นไปดำรงตำแหน่งดังกล่าวแทน ผู้ฟ้องคดีจึงร้องทุกข์ต่อกตล.แต่ปรากฏว่ากตล.ได้มีมติยกคำร้องของผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีเห็นว่า คำสั่งของผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลที่ให้ถอนชื่อผู้ฟ้องคดีออกจากการเป็นผู้กำกับ และมติของกตล.ที่ยกคำร้องของผู้ฟ้องคดีนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย และทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเนื่องจากไม่ได้รับเงินตำแหน่งบริหารและเงินค่าตอบแทนจากการดำรงตำแหน่งผู้กำกับดังกล่าวครับ ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีนี้มาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งของผู้บัญชาการ กองบัญชาการตำรวจสันติบาลและมติ ของกตล.รวมทั้งในคดีนี้ผู้ฟ้องคดีมีคำขอ เอ่อ ให้หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าเสียหายจากเงินที่ผู้ฟ้องคดีพึงจะได้จากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวด้วยครับ ซึ่งคดีนี้ศาลปกครอง ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า คำสั่งของผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ที่ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากการที่ถอนชื่อผู้ฟ้องคดีออกจากการเป็นผู้กำกับ และมติของกตล.ที่ยกคำร้องของผู้ฟ้องคดี เป็นการกระทำหรือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และการออกคำสั่งดังกล่าวเป็นเหตุให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายครับ ศาลจึงมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งของผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสันติบาล และมติของกตล.ดังกล่าว นอกจากนี้ศาลยังได้มีคำพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้ฟ้องคดีด้วยครับ จากข้อเท็จจริงในคดีนี้จะเห็นได้ว่า ในคดีนี้ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าผู้บังคับการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลได้มีคำสั่งให้ถอนชื่อผู้ฟ้องคดี และกตล.มีมติยกคำร้องของผู้ฟ้องคดี โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และการที่ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลมีคำสั่งดังกล่าวและกตล.มีมติดังกล่าวทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเนื่องจาก ต้องสูญเสียสิทธิ์ที่จะได้รับเงินตำแหน่งผู้บริหารและเงินค่าตอบแทนพิเศษจากการดำรงตำแหน่งผู้กำกับ จึงขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งและมติ และมีคำขอให้สำนักงาน ตำรวจแห่งชาติ ชดใช้เงินให้แก่ผู้ฟ้องคดีครับ คดีนี้ จึงมีความแตกต่างจากคดีที่หนึ่งและคดีที่สองโดยคดีนี้ มีลักษณะเป็นคดีพิพาท เกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่ง และเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามในคดีเดียวกันครับ จากข้อเท็จจริงดังกล่าวก็จึงเห็นได้ว่า ในการฟ้องคดี พิพาทเกี่ยวกับ การออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งและคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสาม มีความแตกต่างกันและสามารถที่จะยื่นฟ้องมาในคดีเดียวกันได้ครับ โดยจากคดีตัวอย่างที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านฟังนั้นจะเห็นได้ว่าแม้ทั้งสามคดีจะพิพาทเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าคำพิพากษาทั้งสามคดีที่ให้ผู้ฟ้องคณะคดีนั้นมีความแตกต่างกัน ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากว่าคดีทั้งสามคดีมีประเภทคดีที่แตกต่างกันครับ ซึ่ง ในการพิจารณาว่าคดีใดจะเป็นคดีพิพาทประเภทไหนนั้น โดยปกติแล้วศาลจะพิจารณาจากเนื้อหาของคำฟ้องและคำขอท้ายคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีครับ ผมขออนุญาตสรุปคร่าวๆให้ทุกท่านได้ทราบดังนี้นะครับ ในกรณีที่เนื้อหาคำฟ้องมีการบรรยายถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง และผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้เพิกถอนคำสั่งเท่านั้น โดยปกติแล้วคดีพิพาทลักษณะนี้จะถูกจัดเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับ การออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งครับ แต่หากเนื้อหาของคำฟ้องมีการบรรยายถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง และบรรยายถึงความเสียหายต่างๆที่ผู้ฟ้องคดีได้รับจากคำสั่งนั้น และผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้ ศาลพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีกระทำการงดกระทำการส่งมอบทรัพย์สินหรือชดใช้เงิน อย่างหนึ่งอย่างใดโดยไม่ได้มีคำขอให้ศาลเพิกถอน คำสั่งพิพาท ปกติแล้วคดีนี้จะถูกจัดเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามครับ และถ้า กรณีที่ปรากฏว่าเนื้อหาของคำฟ้องมีการบรรยายถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง และบรรยายถึงความเสียหายที่ได้รับจากคำสั่งมาด้วยโดยผู้ฟ้องคดีมีทั้งคำขอให้เพิกถอนคำสั่ง รวมทั้งมีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษา ให้ผู้ถูกฟ้องคดีหรือหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการงดกระทำการส่งมอบทรัพย์สินหรือชดใช้เงินมาด้วย คดีประเภทนี้คดีพิพาทลักษณะคดีในลักษณะนี้อาจจะเป็นทั้งคดีพิพาทเกี่ยวกับ กรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งและเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่ง ตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามในคดีเดียวกันได้ครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ทราบถึงความแตกต่างและความคล้ายคลึงของคดีพิพาทอันเกิดจากการออกคำสั่ง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งและคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามแล้วนะครับ ต่อไป ผมขออธิบายเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ในการฟ้องคดีและการพิจารณาคดี เกี่ยวกับคดีพิพาท อันเกิดจากการกระทำละเมิด จากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามนะครับ โดยที่คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งนั้น ผู้ที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลได้ จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย จากคำสั่งที่ออกโดยหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยตรงครับ ซึ่งอาจเป็นผู้ที่อยู่ในบังคับของคำสั่งหรือผู้ที่ไม่ได้อยู่ในบังคับของคำสั่ง แต่ได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหายจากคำสั่งนั้นก็ได้ครับ แต่สำหรับในกรณีที่ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ที่อยู่ในบังคับของคำสั่ง หากคำสั่งนั้นเป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนหรือวิธีการในการแก้ไขความเดือดร้อน เสียหายไว้ก่อนการฟ้องคดี เช่นการอุทธรณ์โต้แย้งหรือการร้องทุกข์เป็นต้น การที่ผู้ที่อยู่ในบังคับของคำสั่ง จะมีเป็นผู้มีสิทธิฟ้องคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งได้นั้น บุคคลดังกล่าวจะต้องมีการดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนหรือเสียหาย ตามขั้นตอนหรือวิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้ก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลครับ ส่วนในกรณีที่บุคคลดังกล่าวไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในบังคับของคำสั่งโดยหลักแล้วสามารถที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลได้ภายในระยะเวลาการฟ้องคดีครับ ซึ่งในส่วนของความเป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีในคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามนี้จะมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกับ ผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดี ในคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่ง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของระยะเวลาการฟ้องคดีครับ ในส่วนของการฟ้องคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งนั้นผู้ฟ้องคดีสามารถที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีครับแต่ทั้งนี้จะต้องยื่นฟ้องไม่เกินสิบปีนับแต่วันที่มีเหตุแห่งการฟ้องคดีครับ ซึ่งระยะเวลาในการฟ้องคดีตาม ในคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งนี้จะมีความแตกต่างจากคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากในคดีพิพาท ดังกล่าวนั้น ผู้ฟ้องคดีจะต้องนำคดีมาฟ้องต่อศาลภายในเก้าสิบวันนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดีครับดังนั้นจึงทำให้ แสดงให้เห็นได้ว่าคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งนั้นมีระยะเวลาในการฟ้องคดีที่ค่อนข้างยาวกว่าคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ต่อไปในส่วนของค่าธรรมเนียมศาลเนื่องจากการฟ้องคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่ง ตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามนั้นผู้ฟ้องคดี มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการงดเว้นกระทำการส่งมอบทรัพย์สินหรือชดใช้เงินให้แก่ผู้ฟ้องคดีได้ดังนั้นในการฟ้องคดีพิพาทประเภทนี้ในบางกรณีได้แก่กรณีที่ผู้ฟ้องคดีมีคำขอให้ ผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐชดใช้เงินให้แก่ผู้ฟ้องคดีหรือส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้ฟ้องคดีซึ่งสามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้ในคดีพิพาทประเภทนี้และมีคำขอในลักษณะนี้คดีดังกล่าวอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลตามทุนทรัพย์ที่ยื่นฟ้องคดีต่อศาลครับหลังจากที่ ทุกท่านได้ทราบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการฟ้องคดีแล้วนะครับต่อไปผมจะขออธิบาย หลักการในการพิจารณาคดีคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางในการเขียนคำฟ้อง ของผู้ฟ้องคดีในการที่จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลนะครับ ในเบื้องต้นขออธิบายในส่วนของคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งให้ทุกท่านเข้าใจก่อนนะครับ โดยปกติแล้วในคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุหนึ่งนั้นศาลจะพิจารณาถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง ด้วยเหตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นการมีการกระทำที่มีอำนาจหรือไม่นอกเหนืออำนาจหรือไม่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ไม่ถูกต้องตามรูปแบบขั้นตอนหรือวิธีการอันเป็นสาระสำคัญ กระทำโดยไม่สุจริตมีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมหรือมีลักษณะเป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็น ทำให้เกิดภาระแก่ประชาชนเกินสมควรหรือมีการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ครับ ซึ่งหากศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยเหตุประการใดประการหนึ่งตามที่ได้กล่าวไปแล้วโดยปกติแล้วศาลก็จะมีคำพิพากษาให้เพิกถอนหรือทำลายผลทางกฎหมายของคำสั่งนั้นให้สิ้นผลทางกฎหมายลงครับ เพื่อให้คำสั่งนั้นไม่กระทบต่อสิทธิหรือหน้าที่ของผู้ที่อยู่ในบังคับของคำสั่งอีกต่อไปครับ แต่สำหรับในคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสามนั้นอาจมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาที่แตกต่างออกไป เล็กน้อยครับ โดย นอกจากในคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งนั้นนอกจากศาลจะพิจารณาถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง ในลักษณะเดียวกับคดีพิพาทเกี่ยวกับการออกคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว ศาลยังมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาต่อไปว่าคำสั่งพิพาทที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีด้วยหรือไม่ และเมื่อศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าคำสั่งพิพาทที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นเป็นผลโดยตรง ที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ศาลก็จะพิจารณาต่อไปว่าผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายจากคำสั่งพิพาทมากน้อยเพียงใด เพื่อที่ศาลจะได้กำหนดค่าสินไหมทดแทนในการเยียวยาความเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีได้อย่างเหมาะสมและเป็นธรรมครับ ดังนั้นในการเขียนคำฟ้องคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่งนะครับนอกจากผู้ฟ้องคดี จะต้องบรรยายฟ้องถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่ง พิพาทที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ผู้ฟ้องคดีควรมีการบรรยายถึงความเสียหายและค่าเสียหายที่ผู้ฟ้องคดีได้รับจากคำสั่งดังกล่าวด้วยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานประกอบการพิจารณาคดีของศาลครับ ก็ สำหรับ การพูดคุยกันในส่วนของ อุทาหรณ์คดีปกครองในคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากคำสั่ง ก็ ก็ได้จบลงแล้วครับหวังว่าข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้ เล่าให้ทุกท่านได้ฟังจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จะใช้ในการที่จะดำเนินคดีต่อศาลปกครองหรือบอกเล่าไปยังเพื่อนๆหรือผู้ที่ท่านรู้จักครับ ก็ สุดท้ายนี้ มีเรื่องประชาสัมพันธ์ทุกท่านอีกนิดหน่อยนะครับก็คือปัจจุบันนี้ศาลปกครองได้ ทำความร่วมมือกับกระทรวงดิจิทัลจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับคดีปกครองออนไลน์หรือ All Cloud ที่จะรวบรวมความรู้เกี่ยวกับคดีปกครอง และบริการต่างๆของศาลปกครองไม่ว่าจะเป็นการฟ้องคดีการปรึกษาคดี และการดำเนิน การต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีไว้ใน องค์ความรู้ ศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวนะครับซึ่งทุกท่านสามารถที่จะเข้าใช้องค์ความรู้ดังกล่าวหรือการศูนย์การเรียนรู้ดังกล่าวได้ผ่านศูนย์ดิจิทัลชุมชน ที่มีกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศโดยไม่เสียค่าบริการครับ และถ้าวันนี้ ท่านใดที่ไม่สามารถติดตาม รับชม การพูดคุยกันในหัวข้ออุทาหรณ์คดีปกครอง ในวันนี้ได้ท่านสามารถที่จะติดตามย้อนหลังได้ทาง Facebook หรือ YouTube ของสำนักงานศาลปกครองระยองครับ สุดท้ายนี้สำหรับอุทาหรณ์คดีปกครองในครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไรฝากทุกท่านติดตาม กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ